กลับมาพบกันอีกนะครับกับรายการ V Reporter Presented by The Base Condominium ครับ รายการนี้จะเป็นรายการเดียวที่เจาะลึกทุกเรื่องราวความสนุกของความเป็น The Voice เสียงจริงตัวจริงครับ
และเราก็นำเอาผู้เข้าแข่งขันที่ผ่านคัดเลือกในรอบ Blind Audition เนี่ยมาแนะนำให้คุณผู้ชมรู้จักกันหลายคนแล้ว
แน่นอนเราได้ดูแบบเดี่ยวๆกันมาเยอะแล้วใช่ไหมวันนี้เราก็จะมีเป็นคู่มานำเสนอให้กับคุณผู้ชมชาว The Voice ได้ดูกันบ้างแล้วที่สำคัญคู่นี้เนี่ยเขาไม่ได้สนิทกันมาก่อนนะฮะ
เอ้า
แต่ เมื่อทั้งคู่ต้องโคจรมาเจอกันมา featuring กันแล้วก็บนเวทีใหญ่ขนาด The Voice เนี่ยเขาจะทำได้ดีขนาดไหน ไปชมครับ
ครับสวัสดีครับผมเอกพลรัตนกำพลนะครับชื่อเล่นชื่อเอกนะครับอายุ 28 ปีครับผม
ชื่อโจ้ครับกีรติการพงษ์ทองสำราญครับมันก็เป็นการทำตามฝันนะครับ นักดนตรีก็อยากจะมีผลงานอยากจะให้คนเขาได้ชื่นชมกับผลงานของเรา
ฝันเอาไว้ครับว่าวันหนึ่งจะแบบจะมีเพลงเป็นของตัวเองแล้วก็ได้ร้องเพลงให้คนหลายๆคนได้ฟังเลย
บทเพลงรักที่ขับขาน
ที่สดใส
ฉันงอนไว้
สุดใจ
พาให้ฝัน
ทุกสิ่งดูสวยงาม
และมันก็เป็นนิยาม ให้จดให้จำความรัก วันเวลาที่สดใส ล่องลอยไปในความใฝ่ฝัน
ที่โหดร้าย
เป็นพลังที่ผลักดันให้ทุกคืนวัน
ต้องมีน้ำ
ใสสว่าง
พี่เห็นลักษณะของน้องแล้ว พี่นึกว่าน้องรับตั้งศาลพระภูมิ
ผมอยากจะบอกอะไรอย่างได้ไหมครับ
ได้ครับ
ผมหัดเล่นกีตาร์เพราะพี่ครับ
โอ้โห ตอนนี้เราได้โค้ชแล้ว เราได้พี่ก้องแล้วเราคิดว่าเราอยากได้อะไรจากพี่ก้องบ้างครับทั้งสองคนเลยคุณเอเจวันนี้คุณมาคู่กันเลย อยากได้จากพี่ก้องบ้าง
ไอเดียครับไอเดียแล้วก็ สิ่งที่พี่ก้องเป็นทุกอย่างครับผมเชื่อว่าพี่ก้องต้องสอนพวกผมได้ครับ เพราะผมอยากเป็นแบบพี่ก้องตั้งแต่เด็กแล้วครับตอนป.6 ครับผมเห็นพี่กับพี่โจ วิ่งกลางเวทีมาเจอกลางเวทีหันหลังชนกันแล้วโซโล่ครับ
โอ้โห
ผมอยากเป็นแบบนั้นครับพี่ ผมก็เลยผมจะเล่นกีตาร์ให้ได้ครับ
แล้วคุณล่ะฮะไอ้นี่คือฝันของเขาแล้วคุณฝันอะไรแบบเขาบ้าง
คือผมชอบพี่ก้องคือพี่ก้องเขาเป็นคนร้องเพลงแบบเหมือนสะกดคนนะครับแล้วผมจริงๆแล้วผมเป็นคนชอบร้องเพลงแบบแนวแนวพี่ก้องเลยลึกสุดใจอะไรเงี้ยผมก็ร้องปกติผมเล่นกลางคืนก็เอาเพลงพี่เขามาร้องแล้วก็คือพี่เขาแบบเวลาร้องแล้วรู้สึกว่าคนแบบตั้งใจฟังเขามากอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบทำให้ผมแบบ
อยากเป็นอย่างนั้น
ใช่พี่เขาเป็นไอดอลใช่ครับผม
อยากได้อะไรแบบ ขอให้คุณได้ในสิ่งที่คุณต้องการเพราะพี่ก้องเป็นโค้ชที่ดีมากดีใจด้วยครับ ดีใจด้วยนะครับ แหม่คู่นี้เขาร้ายกาจมากนะครับช่วงหน้าเราจะมีความพิเศษพิเศษที่หาดูได้ในรายการ V Reporter เท่านั้นมาฝากครับ
โอ้โหพี่เจริญเกริ่นซะขนาดนี้ก็ต้องติดตามนะครับช่วงหน้าครับ
เบรกแป๊บหนึ่งครับ